พอพูดถึงเรื่องของกรรมนะ เราก็มาพูดต่อถึงเรื่อง กรรมระหว่างพ่อแม่กับลูกสักหน่อย เพราะหลายๆคนหลายๆท่าน ก็ต้องได้ประสบพบเจออย่างในลักษณะนี้ เพราะคนเราเกิดมาก็ต้องมีพ่อมีแม่จึงจะเกิดมาได้ มันก็เป็นห่วงโซ่เป็นทอดๆไปด้วยผลแห่งกรรมที่ส่งผลให้ ทีนี้บางคนก็บอกว่า พ่อแม่บางคนพูดว่า ทำไมลูกเราเกิดมาเป็นคนดี บางคนว่าลูกเราเกิดมาเป็นคนไม่ดีล้างผลาญพ่อแม่ นี่ ก็มันเป็นผลมาจากกรรมทั้งนั้นนะ บุคคลที่มาเกิดเป็นลูกเรานั้นนะ เขามาอยู่สองจำพวกใหญ่ๆมาจากกรรมทั้งนั้นนะ สองจำพวกใหญ่ๆนี้มาจากกรรมนั้นนะ คือเขามาเกิดก็เพราะว่ากรรมไม่ดีกับเรา เราสร้างกรรมไม่ดีกับเขาเขาสร้างกรรมไม่ดีกับเรา แต่ด้วยแห่งกรรมที่มันผูกพันกันก็จึง ได้มาเกิดเป็นลูกเรา แล้วก็เกิดเป็นลูกที่ไม่ดีกับเรากับพ่อแม่เลย คอยล้างผลาญพ่อแม่คอยทำร้ายทำลายพ่อแม่ แต่ลูกบางคนสร้างกรรมดีกับพ่อแม่สัมผัสสัมพันธ์กันมาก็มาเกิดเป็นลูก ที่ดีกับพ่อแม่ คอยดูแลอุปถัมภ์พ่อแม่ นี่แหละลูกที่เกิดมากับพ่อแม่ก็มีมาสองประเภทนี้ จากผลแห่งกรรม ทั้งนั้น คนที่มาเป็นมารกับพ่อแม่ก็คือเคยสร้างกรรมไม่ดีกับเขามาเขาก็สร้างกรรมไม่ดีกับพ่อแม่มา คนที่เกิดมาที่ดี กับพ่อแม่อุปถัมภ์ประถาพ่อแม่ก็เพราะว่าพ่อแม่สร้างกรรมดีกับเขามา เขาก็สร้างกรรมดีกับพ่อแม่มา มันเป็นผลแห่งกรรมที่ส่งให้มาเกิดทั้งนั้นนะ เราจะมาเกิดเป็นลูกพ่อแม่พ่อแม่จะ ได้เรามาเป็นลูกก็มาจากกรรมที่มันส่งผลให้มาเกิดทั้งนั้นนะ เราจึงจะมาสังเกตว่าอ้าวลูกคนนี้ทำไมเขาดีกับพ่อแม่ลูกคนนี้ทำไมเขาไม่ดีกับพ่อแม่แล้วมันก็จะเป็น ในลักษณะนี้นั่นก็เพราะว่ากรรม ที่สร้าง ที่ตกแต่งมา ซึ่งกันและกัน ทั้งนั้นเลย แต่ขึ้นชื่อว่าพ่อแม่แล้ว ลูกคนนั้นจะเป็นมารมาเกิดลูกคนนี้จะเป็นพระมาเกิด ดีมาเกิดชั่วมาเกิดก็ลูกเหมือนเดิม ลูกจะชั่วขนาดไหนก็ลูกเหมือนเดิมลูกจะดีขนาดไหนก็ลูกเหมือนเดิม พ่อแม่จึงคอยประงบประงม ให้ลูกนั้น ได้ดี เติบโตมาเป็นคนดี แต่ถ้าไม่ดีดังที่ตนเองประงบประงมแล้ว มันก็คือเรื่องของกรรมเก่าที่มันส่งผลให้เท่านั้น จึงต้องทำใจ แต่ทีนี้ บางคนเป็นพ่อแม่ ดันเป็นพ่อแม่ไม่ดีลูกดันดี กตัญญูต่อพ่อแม่ พ่อแม่กินเหล้าเมายาเล่นการพนันแต่ลูกคนนี้ก็ยังรักยังหวังดีกับพ่อแม่ นี่ก็ผลมาจากลูกที่ดีแล้วเราจะทำยังไงถ้าเกิดเราเกิดมาเจอพ่อแม่ขี้เหล้าเมายาเล่นการพนัน เราไม่มีหน้าที่ไปสอนท่าน แต่เรามีหน้าที่ขอร้อง ท่าน บอกพ่อแม่เอ่ย การกินเหล้าเมายาการเล่นพนันนั้น มันทำลายพ่อแม่มันทำร้ายพ่อแม่ ไม่ว่ากินเหล้าเมายาเข้าไปก็ทำร้ายร่างกายพ่อแม่ทำร้ายจิตใจพ่อแม่การพนันก็เหมือนกัน มันก็ทำร้ายความดีของพ่อแม่พ่อแม่พอหยุดได้ไหมถ้าพ่อแม่หยุดไม่ได้ก็เป็นกรรมของเขามันเรื่องของกรรมเขากรรมใครกรรมมัน กรรมของพ่อแม่ก็คือกรรมของพ่อแม่ กรรมของลูกก็คือกรรมของลูก ลูกจะดีก็กรรมของลูกพ่อแม่จะดีก็กรรมของแม่พ่อแม่ไม่ดีก็กรรมของพ่อแม่ เราทำได้เพียงแค่นั้น ท่านจะแก้ไขไม่แก้ไข นั่นก็เป็นเรื่องของท่านแต่เราต้องแก้ไขที่ใจเราพ่อแม่จะดีหรือไม่ดี เราก็แก้ไขที่ใจเรา ให้เราเป็นลูกที่ดี ไม่ทำร้าย ไม่ทำลายจิตใจพ่อแม่ ถ้าเกิดพ่อแม่ไม่ดีกินเหล้ามายาเล่นการพนันถ้าเราไม่ดีมันก็จะไปเพิ่มการทำร้ายทำลาย ทั้งกายทางใจพ่อแม่อีก แต่ถ้าเราเป็นคนดี กตัญญูกตเวทีเป็นคนดีของสังคม ก็จะทำให้พ่อแม่ไม่ทุกข์ใจ กับเราเราก็จะได้ไม่ทำร้ายทำลายจิตใจพ่อแม่ อันนี้คือการตอบแทน ตอบแทนคุณของพ่อแม่ ที่ท่านให้กำเนิดเกิดมาและเลี้ยงดูเรามา ด้วยการทำความดีอยู่ตลอดเวลา ทั้งทางกายวาจาใจ ตอบแทนคุณพ่อแม่ทำให้พ่อแม่มีความสุขใจมีความไว้วางใจกับเรา ถ้าสมมุติว่าพ่อแม่ตายจากไปล่ะ แล้วเราจะทำดีให้ท่านได้ยังไงได้ เราก็ต้องทำดีต่อเนื่องไปอีก เราจะไม่ทำชั่วอีก ผลที่มันจะได้ก็คือตัวเรา เราก็จะเป็นลูกที่ดีใครก็จะ ตาตึงใครก็จะพูดกล่าวขานว่าโอ้ลูกของยายคนนั้นที่ตายไปเป็นคนดีนะลูกของตาคนนั้นที่ตายไปเป็นคนดีนะ ถ้าเกิดดวงจิตดวงวิญญาณของท่านส่องมามองเห็นมองรู้รับรู้ได้ท่านก็จะดีใจว่าลูกเราเป็นคนดีช่วยเหลือตนเองได้ แต่ถ้าเราไม่ทำความดีทำความชั่ว เขาก็จะตาตึงว่าไอ้ลูกคนนั้นที่ตายไปทำความทำแต่ความชั่วเกิดพ่อแม่มองมาเห็นเราเป็นคนชั่วแล้วพ่อแม่ก็จะทุกข์ใจ เราจึงว่าเราจะตอบแทนบุญคุณพ่อแม่เราจะกตัญญูพ่อแม่จน สิ้นชีวิตไปด้วยการทำความดีทำบุญกุศล แม้พ่อแม่จะดีหรือไม่ดีก็ช่าง นี่แหละเขาเรียกว่าลูกที่ดี เราต้องทำอย่างนี้พ่อแม่จะดีไม่ดีก็ช่าง พุทธองค์ท่านก็ตรัสไว้อยู่บอกว่าบุคคลใดนะก็แล้วแต่ถ้ามีความกตัญญู ต่อผู้มีคุณ เช่น คุณห้าอย่างที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ที่อันประเสริฐคุณห้าอย่างอันประเสริฐนี่ก็คือคุณพระพุทธคุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ คุณห้าอย่างนี้ควรยกย่อง ขึ้นอยู่เหนือเกล้าควรกตัญญูแม้กตเวทีคือตอบแทนบุญคุณไม่ได้ก็กตัญญู รู้คุณของท่าน บุคบุคคลใดที่กตัญญูหรือกตเวทีตอบแทนคุณของ สิ่งมีคุณห้าอย่างนี้คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์นี้เดียว เขาจะพบแต่ความเจริญอันแรกก็คือความเจริญทางใจเขาจะพบแต่ความสุขทางใจ แล้วเขาก็จะเจริญทางด้านโภคทรัพย์ หาน้อยเขาก็จะได้มากขึ้น ทำสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ ด้วยผลแห่งบุญที่เขากตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณนี้ แต่ถ้าบุคคลใดเนรคุณ ไม่กตัญญูกตเวทีนั่นแหละ ต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์แล้ว สิ่งที่เขาจะได้รับคือความเสื่อม เบื้องแรกก็คือความทุกข์ทางใจ แล้วต่อไปก็คือความเสื่อมทางโภคทรัพย์ หามากเท่าไหร่ก็จะได้น้อย หรือแทบไม่ได้เลย หรือมีอยู่แล้วเพียงฟ้าก็จะเหลืออยู่เพียงดิน ก็จะหมดไป มันก็จะเป็นในลักษณะอย่างนั้น ดังนั้นแล้ว คุณบิดามารดาของเรา เราควรกตัญญูกตเวทีตอบแทนบุญคุณท่านด้วยการทำตัวเป็นคนดี สร้างแต่ความดีที่เป็นบุญกุศลเพื่อให้ท่านได้มีความสุขทางใจ แม้เราตอบแทนทางกายไม่ได้ก็ตาม แล้วก็ สิ่งใดบุคคลใดที่มีคุณกับเรา เราก็อย่าไปลืมบุญคุณเขา แม้เราจะตอบแทนบุญคุณเขาไม่ได้ แต่บางคนส่วนมาก ไม่กตัญญู กับเนรคุณ แล้วทำร้ายทำลายอีก มันก็จะเป็นในลักษณะนี้คือการสร้างกรรมไม่ดี ต่อสิ่งมีพระคุณนั้น เขาก็จะมีวันตกต่ำอยู่ตลอดเวลาทั้งภพนี้และภพชาติต่อต่อไป มันก็จะเป็นในลักษณะอย่างนั้น ดังนั้นแล้วเราเกิดมา ไม่ได้เกิดมาได้เอง แม้กรรมจะส่งผลให้มาเกิด แม้เราจะเลือกเกิดมากับพ่อกับแม่ เราก็ต้องมีพ่อมีแม่จึงจะเกิดมาเป็นมนุษย์ได้ จึงจะเกิดมาเป็นคนได้ เราก็อย่าไปเนรคุณ และทำลายทำลายท่าน จงกตัญญู รู้คุณท่านกตเวทีตอบแทนบุญท่าน แม้ไม่มีข้าวน้ำทำป่าสิ่งของอื่นใดก็ กตเวทีตอบแทนคุณท่านด้วย การทำคุณงามความดีสร้างตนเองให้ดีสร้างตนเองให้เกิดแต่บุญกุศลตลอดเวลา พ่อแม่ก็จะได้ไม่ทุกข์ใจกับเรา ในลักษณะนี้ เนี่ยพ่อแม่ท่านจะเป็นยังไงท่านจะดีจะชั่วไง ก็เป็นกรรมของท่านเราสอนท่านไม่ได้เราได้แต่ขอร้องขอให้ท่านหยุดทำร้ายตนเองท่านจะหยุดไม่หยุดก็เป็นกรรมของท่านก็แล้วกัน และขอฝากไว้ ในจิตในใจของ ทุกๆท่านทุกๆคน ให้มีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ ไม่ว่าจะเป็น ใคร บุคคลใด ก็ขอให้ กตัญญูต่อคุณนั้นๆท่านจะพบแต่ความเจริญไม่พบความเสื่อมได้เลย ขอเอวัง ไว้เพียงเท่านี้ขอเจริญพร